สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวใต้พามาดูท้องฟ้าสวยๆ ยามหัวเช้าๆ นะคะทุกคน ท้องฟ้าตอนเย็นก็สวย ตอนเช้าก็สวยนะคะ ทอแสงเรืองรองมาแล้วนะคะ พระอาทิตย์นะคะ แต่ว่ายังไม่ขึ้นนะคะ ยังไม่ขึ้น แต่ว่าทอแสงแบบประกายมาแล้วนะคะทุกคนนะคะ สาวใต้พามาดูมาชมนะคะ สวยๆ ท้องฟ้ายามเช้านะคะ ดูก้อนเมฆสวยๆ นะคะ โอ้ พระจันทร์ก็ยังอยู่ เห็นไหมจุดขาวๆ เล็กๆ นะคะทุกคน พระจันทร์นั่นน่ะ ซูมก็ไม่เห็น <laughs> โทรศัพท์รุ่นเก่ามันก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ดูก้อนเมฆสวยๆ ยามเช้านะคะ เสียดายเนี่ย มันมีสายไฟฟ้านะคะ <laughs> มาขวางทัศนียภาพนะคะ อันสวยงามของเรา <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย นี่พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้นะคะ มาส่องหาพระอาทิตย์หน่อย เนี่ยเขาจะขึ้นมุมนี้นะคะ ขึ้นแต่ยอดเขานั่นน่ะ เห็นเขาไหมจ๊ะทุกคน สาวใต้ก็มืององแงงงองแงงงองแงง เลยเมฆก้อนนี้สวยจัง ฟรุ้งฟริ้ง ฟูเหมือนหางกระรอกเลย ธรรมชาติจัดสรรให้เราเห็นของสวยๆ งามๆ อันนี้ก็ฟูฟูฟรุ้งฟรุ้งฟริ้งฟริ้งเหมือนกันนะคะ ฟรุ้งฟรุ้งฟริ้งฟริ้ง อันนี้เตนาบ้านพี่สาวใต้นะคะทุกคน ให้มาดูบรรยากาศก้อนเมฆท้องฟ้าหัวเช้านะคะ เตนาบ้านพี่สาวใต้ แล้วว่าพระอาทิตย์มันจะขึ้นตอนไหนนี่แหละนะ อันนี้เป็นขีดๆ นี่ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ อุ้ย นก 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 ปื๊ด ไปไหนจ้า ไปทำมาหากินแล้วนะคะ นก ตื่นเช้าไปทำมาหากิน นกตื่นแต่เช้านะคะ นกตื่นไปทำมาหากิน พี่สาวใต้ก็จะไปนอนเลย <laughs> เราเดินกันคนละทางนะ <laughs> แยกทางกันเดินกับนก ป๊าด นู่น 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 มาเป็นฝูงฝูง อันนี้นกนางแอ่นที่บินไปบินมาอยู่ เมื่อกี้นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ไอ้นี่นกนางแอ่น ตัวน้อยๆ มองไม่ค่อยจะเห็น นู่นพระอาทิตย์กำลังจะโผล่มาแล้ว ว่าพี่ทิศทำไมถึงมาผิดนัด พี่ทิศ 6 โมงแล้วยังไม่มาอีก จะ 7 โมงอยู่แล้ว พี่ทิดมาแชร์ เดี๋ยวพี่สาวใต้แลดอกไม้แทนพี่ทิดนะ ดอกไม้ในป่าดงดิบ <laughs> นั่น ต้องแบบนั้น มันไม่ค่อยจะโฟกัส เออ โฟกัสแล้ว โฟกัสแล้ว พี่สาวใต้ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน จอบสวยๆ กับดอกไม้สวยๆ นะคะ จ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย